เรือขนสินค้าแม่น้ำเจ้าพระยา
เปิดกล้องนี้หน่อย
ให้อาหารปลา
โอ้แป๊บนึงแม่ก็ได้
ไปไหน นู่นไม่ไปเข้าห้องน้ำตรงโน้นเอาอยู่กับช้าง ปวดฉี่ให้ป๊าป๊าฉี่เลย เอาเรียกป๊าป๊ามา มันอยู่ไกลนู่นนะเดินไปนู่นนะไปใส่รองเท้ามาพาไป รองเท้าใส่ไม่ถูกข้างสลับใหม่ ไปซื้ออาหารปลาเลยพาไปซื้ออาหารปลา ปะ ตัวเลยเลย
จุโตหยอดตู้ลูก
เออเออ ไปหยอดอันนี้ก่อน ไปหยอดเหรียญก่อน
ขึ้นไปหยอดตู้ก่อน
ไปขึ้นไปหยอดตู้ตรงไหนเมื่อกี้เดินไป เดินไป หยอดลงเออ
ดีค่ะด้วย หยอดค่ะ ดีค่ะนะ
ไป ตามไปยืนจูบกับช้างไหมล่ะนี่ช้าง จับช้างยัง เออ ไปไปไปนู่นไปทางโน้นไปซื้ออาหารปลาไปเดินไป ไปจีเดินไป ช้างก้านกล้วยออมสินช้าง ไปให้อาหารปลากัน นู่นไปซื้ออาหารปลาทางนู้น ค่อยๆลง ไปเดินค่ะ ซื้ออาหารปลาทางนี้ทางนี้
รับข้อมูลนะตั้งใจ สาธุสำหรับทุกท่านมีความสุขความเจริญนะอา
อ้าว ตายังไม่มา ช้าๆไม่ต้องรีบ
เอาน้ำไปเทด้านล่างจากตรงต้นไม้ใหญ่ที่ด้านล่างนะอุทิศให้ใครตามที่เราต้องการจ้ะ
ค่อยๆลง นู่นไปซื้ออาหารปลากับป๊าป๊า
แต่น้ำไปเทก่อนจ้ะ และซื้อที่ดินนะคุณพี่จ๋าน้องจ๋าเขียนชื่อเอาไว้ แต่เขียนชื่อเขียนนามสกุลได้ทำบุญซื้อที่ดิน แต่แรกแบงค์ปลีกแบงค์ย่อยนะแต่แรกแบงค์ปลีกแบงค์ย่อย เข้ามาเข้ามานั่งรอจ้ามานั่งรอก่อนเออ เดี๋ยวพระอาจารย์ท่านนะเนี่ย
หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ค่ะ
ทำภารกิจส่วนตัวสักครู่เดียวท่านนั่งตลอดทั้งวันนะก็ได้เดินนะลุกนะขยับร่างกายบ้าง เข้ามาใกล้ๆเข้ามาอีกคุณพี่จ๋าน้องจ๋าเข้ามาอีกให้คิดเลยจ้านั่นละนั่นหลายคิดเลยทางสังฆทานดันเข้ามาให้ติดเลยรอยตามอัธยาศัยนั่งขัดสมาธิท่านจะนั่งสวยเรียบร้อยไม่ต้องลุกลุกลำบาก นั่งให้สบายขัดสมาธิก็ได้ แต่ก็แต่ที่ทำไว้ บูชาที่มาที่ด้านบนสังฆทานผ้าไตรเข้าบูชาวัตถุมงคล วัตถุมงคลเลยนะ จะเป็นพระคลังมหาสมบัตินะประกอบ
จับมือป๊าป๊านะโตจับมือป๊าป๊านะ
น้ำมหาพุทธาภิเษก องค์เล็กหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นและจะเป็นองค์ใหญ่นั้นบูชาเป็นพระ
ปลาให้อาหารปลา
นะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ ตัวเอาไว้หลวงพ่อเหลือหลวงปู่โต หลวงพ่อทันใจก็ได้ นะ
ศาลาให้อาหารปลา ศาลาให้อาหารปลายาวใหญ่ไปถึง นู่นนะคะ ปลาตัวใหญ่เลยเหรอ ไปให้ป๊าป๊าพาไปซื้อไปไป ตัวใหญ่ไหม อ๋อมันตัวใหญ่เลยเหรอลูก <laughs>
อ่าฮะ
ไม่ปีนไม่ปีนนั่งดูเฉยๆส่องดูมันไม่ถึงปีนอยู่นั้นไม่ได้ อืม
อ้า
เออยืนมองเฉยๆว้ายกระเด็นมาใส่เลย
โดนใจ
<laughs> กระเด็นมาใส่ยืนมาแล้วมันมาเยอะแล้ว โอ้โหเต็มเลยเออ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ดีนะ
อ่า
ไตจม กินไก่ตายเลย
<laughs> กระเด็นเลยเหรอ
มาเตียน
แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวรอป๊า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 ไปเอามาเยอะ รอป๊าป๊าแป๊บนึง อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีน้ำใหญ่เลยปลา
น้ำไหล
ปลาตีน้ำใหญ่เลย เอาอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นจะได้มองเห็นขยับไปตรงนู้นเออ ไปอีก เออ เห็นยัง
แล้วก็
เดี๋ยวรอรอป๊าป๊าไปซื้ออาหารอยู่ อุ้ย
สนามง่ายตา
เออซื้ออาหารให้ปลาอยู่
ไม่สองกันตากันเนาะ
เอาถอดถอดออกก็วางนะถอดตรงนั้นแหละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถอดออกเลยก็ได้ มันร้อนอ่ะ อย่าไปอีกตรงนู้นมันมองไม่เห็นนะอย่าไปอีก เออ กระเด็นเห็นไหมนะน้ำกระเด็นเลย
ตีใจมัน
อืม มันจะหงายหลังอย่าทำอย่างนั้น โอ้ย เดี๋ยวมันจะหลุดมือ ยืนมองเฉยๆ
มาตั้ง
เออ รอป๊าป๊ามาแป๊บนึง ป๊าไปซื้อหัวอาหารอยู่ รอแป๊บนึง เดี๋ยวมา นู่นมันมาเยอะเลย
ตาย
เออ อืม ฮะ
ป๊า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 ซื้อทหารไม่ตา
อู้หู เออ อาหารให้ปลาอยู่ รอแป๊บนึง
หารไม่ตา
อืมอืมอืมไงมาแล้ว ไง ทางไหนทางนู้น ไปทางนู้น ไม่มาทางนี้ล่ะ ไม่มีคน โตไปทางไหน ตัวเอง ไปทางโน้นไม่มีคน ทางไม่มีคน อ่ะ ทางนี้มาทางนี้มาไปทางโน้นลูก ทางนี้มาทางนี้ เดี๋ยวมันก็เดินมา เออไป
ตานั่งนี่ลูก
ทางนี้ ดูดู แดะตรงนี้ก็ได้ ตรงไหน อืม
เดี๋ยวช้อนไม่ดี จับช้อนแน่นๆ
ตัวเองถอยถอยหลังไปอีกถอยถอยลูกไปอีกตรงนั้น ถอยลูกไปทางโน้นอีก
เออ เออ โยนมันอ่ะใบไม้ ตรงนี้ใบไม้เนี่ย
ไปไปทางโน้นลูก โอเคตรงนี้แหละกลางๆนี่แหละเออ อ่ะเทใส่
ขยับมาพี่มาตรงนี้ตักขยับมา
มันกินแบบอร่อยเลยเหรอ
โตไม่ต้องไปจับมันลูก ให้ปลา เออเก่งเลยเออ
กินเลย
โมเดซาเหรอ โมเดซา
เดี๋ยวค่อยพาไปดูให้อาหารปลาก่อนค่อยไปไม่จะพาไปอยู่ อืมอืมอืม
โยนลงไปเลยลูกจับโยนลงในน้ำเลย โน่น เห็นไหมปลา เก่งเลย อืม ครับได้นะครับ มาฝั่งนี้
ผักตบมันมานู่นไปทางนู้นกับป๊าป๊านู่นทางนู้น ย้ายที่
อ่าเออนี่ไงตากก็โยนให้มันเลย เอา
<laughs> เอามาขยับมาขยับมาเดินไปไปไปทางไหน ทางไหนทางนี้เหรออ่ะ มาอีกทางนี้ไหมล่ะขยับมาทางนี้ไหม ถือมาถือทางมา เอออ่ะ โอเคอ่ะเออ อ่ะ ฮะ อะไรนะ
ตรงนี้แหละพอแล้วพอแล้วนั่นแหละถึงแล้ว
นั่นไงอาหารปลาอะไรอีกเดี๋ยวค่อยไปเอาอีกมันหมดยังตักให้หมดก่อนเดี๋ยวพาไป
ตักก่อนแล้ว
ตักให้หมดก่อนเดี๋ยวพาไป เอาไปตักกับ
มาดูก็ได้มา
ตักกับน้องเร็ว
จะไปไหน
เออเดี๋ยวป้าพาไปรอแป๊บนึงเออ
นี่ไง
เดี๋ยวพาตักให้หมดก่อนเดี๋ยวพาไปซื้อใหม่เออ
นั่นไง
ดอกไม้สวยเหรอ อาเด็ด เด็ดยัง อาเด็ดเอาดอกไม้สวยก็เด็ดเอา ครับดอกไม้สวยครับอ่าสีอะไร โอเค ไป อืม
ป๊าป๊าไปได้ ป๊าป๊าป๊า
เอาเร็ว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 ป้าป้าพาลูกไปฉี่